ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องปองไป FC ทุกๆท่านเนาะค่ะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้แอดได้มาสัมภาษณ์อาจารย์เกษมชัยเนาะค่ะเนาะค่ะได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันดีเด้อค่ะเด้อค่ะ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะค่ะวันนี้แอดสิพาไปสัมภาษณ์อาจารย์เกษมชัยใจเกินร้อยพร้อมๆกันเลยจ้า
เอา
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับผมสวัสดีค
ะ
ะ
รับ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้
FC ทุกท่านครับ
วันนี้เป็นมือสันวันดีพร้อมนะครับ เด้อ
จ้า
เพราะว่าพี่น้องได้มามาห่มตุ่มห่มกันมื้อนี้ครับ
มามาตุ่มมาห้อมกัน หลังจากเกี่ยวเขาวแล้ว
ครับเกี่ยวเขาวแล้ววันนี้ได้
ไม่เอาแมสออกนะคะ
แค่บ่ครับ
บ่ออกก็ได้ดอก
บ่ออกนะครับแล้วยังสี่แล้วครับ
ออกก็ได้แล้วครับ
มันรักษามาตรการ
บ่รถค่ะ
พูดเสียงดังหน่อยนะไม่ได้ยิน
ครับผม มื้อนี้มีหยังที่มาถามเนาะครับเนาะ
ถามอยู่ค่ะ
ถามไปอ่ะเจ๊
ถามมาเลยครับถามมาเลย
ถามว่าได้ข่าวว่าไปเกี่ยวเขาแต่ว่าฝันเกี่ยวกับปูว่าท่านว่าปูไปหาว่าท่านก็เลยอยากฟังความฝันนี่นะ
จูมาเลย
ครับผม
ต้มยำที่รุ่นใดบ่
ครับเอ่อแนวทางความฝันนะครับเด้อเอ่อฝันฝันมือก่อนสิมาบ้านว่าน้องหานี่สามสี่มือแล้วครับตอนแรกก็โทรมาหาปูปูก็ติดภารกิจอยู่ก็เลยบางคนก็สิได้เบิ่งไปแล้วครับคลิปแต่ว่าฝันนี่ก็คือ ในความฝันนี่มันสิเกี่ยวกับบ่อน้ำมีเด็กน้อย
ฝันดีแม่นบ่ค่ะ
จะมีบ่อน้ำ
ค่ะ
แล้วก็คล้ายๆกับจะมีพญานาค
ค่ะ
มีแขแล้วก็มีเด็กน้อย
อืม
ในความฝันนะครับ
อยากเข้ากล้องใช่ไหมนี่
ผมฝันว่าจังซี่นะครับ คือฝันว่าได้ไปบ่อน้ำแห่งหนึ่งคนก็หลายหลายนะครับบ่อน้ำแห่งหนึ่งบอกว่าสิมีพญานาคขึ้นประมาณตีหนึ่งพญานาคจะขึ้นประมาณตีหนึ่งผมก็เลยว่าจะรอดูพญานาคนะครับพ่อสักพักนี่เป็นลิง
อืม โอ้ย
อ่าลิงจะมาได้ใส่นะครับคล้ายๆว่าลิงตัวนึงมันจะสิมากัดผมนี่แหละ
มาจากเขาสามยอด
ผมก็เลยคล้ายๆกำข้อลิงไว้แต่ว่าก็เลยคือว่าอยู่กับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่เอ่อบ่อน้ำพญานาคนะครับก็เลยว่าปูมาซอยนี้เด้อก็เลยท่องคาถาคาถาก็คือบูชาพระปูถือโทษแหละครับ
จ้า
อากายะวาจาจิตตังอหังมันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิเพราะว่าแค่นี้ลิงเนี่ยแล่นหนีเลยครับอืม
อืม อืมสาธุ
ในความฝันนะครับ
จ้า
บาทนี้ผมก็เลยแนมไปในสระน้ำนะเป็นคลื่นน้ำมาเลยครับคลื่นน้ำมาบักไงเลยล่ะ
จ้า
เป็นเสียงผู้เฒ่า ผู้เฒ่าบอกว่า มีหยังมีหยังสินะครับ
ผู้เฒ่าผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
ผม ผู้เฒ่านี่ที่แรกบ่เห็นเป็นเป็นหยังเลยครับ เป็นคลื่นน้ำมันซื่อแต่ว่าเป็นแขครับบัดนี้
อ๋อ
อืมเป็นแขตัวบักใหญ่เลยติ
คือ ครับเป็นแขโตใหญ่เลยแหละครับพ่อบางสันน่ะก็ว่าผมปากเลยว่าปูผมขอตัวดีขอโชคแน่ปูหั่นพ่อว่าแค่นั้น เอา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 ข้างนะครับใช่เอาข้างมาไกลมือผมสิ
อืม
ข้างอีแคนั่น
ข้างแขนเลยครับข้างไปคือมือนี่ตีงไว้ละเอาคนก็ได้มันว่าถือกัดแท้เออผมกับปูก็เลยว่าจังสี่ เอาปากกากับสมุดมาเอาสินะครับ อันนี้ความฝันนะครับเนาะ
ค่ะ
จ้า
ผมก็สิเดบ่ได้ก็เลยบอกพี่ผู้หนึ่งผู้ชายผู้หนึ่งว่าก็เลยเอามาให้ปากกากับสมุดเพราะว่าปูผมได้มาแล้วนะครับปูวางสิสามสองขึ้นแปดคำ
สามสองขึ้นแปดค่
อืม
ครับ อันนี้ปูวางสั่นละเพราะว่าแค่นั้นปุ๊บมีเด็กน้อยมาแลนอยู่หมองหันมอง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 แค่นะครับปูแค่คือเด็กน้อยจะมาใส่บ่ยานเลยนะ
อืมสามสอง ขึ้นแปดคำ
เออ
สามสองแปด
บ่ยานแท้เพราะว่าแค่นั้นปูก็เลย
นี่ก็จะเตียว ขึ้นแปด
ลอยกลับขึ้นไปนะครับพอกลับขึ้นไปปุ๊บว่าเป็นแขได้บัดนี้ผมเบิ่งเลยปุ๊บ
แปดคำ
คือเป็นปู่อายตนะครับเป็นก็ล้อแรกไปเลยนะผมก็เนี่ยมึงเอาปูปูอันขึ้นแปดคำคือยินคอยแถบางทีนะแต่ว่าสามสองนี่เขียนไปแล้ว
อืมเพิ่นเพิ่น
ครับ อันนี้เป็นเป็นความฝันนะครับเด้อ
อันเพิ่น สามสองนี่เพิ่นเขียนให้แต่
ผมเขียนคือปูมันบอก
โอ้
เพิ่นบอกให้เขียน
แต่ว่าแปดคำนี่คือ เจ้าอันได้ยินเพิ่นเว้าค่อยๆ
ค่อยๆแล้วก็ไปเลยเพราะว่าเด็กน้อยเยืนพอดีนะครับเด็กน้อยมันเล่นน้ำกันอยู่กันหมู่ข้างปูนี่ครับ
อืมสามสองขึ้นแปดคำพี่น้องที่เตียว
ว่านี่คนข้างๆก็ว่าโอ้ปูคือใจดีให้แท้มานี่
อืม
ครับ ปกติปูนี่นะแต่ว่าปูสีปูไล่นี่นะครับแต่ว่ามื้อนี้ปูคือใจดีแท้ว่าจังซี่นะครับ
อืม อืม
ผมก็เลยว่าปูผมเอาเอากล้องเอาอันในความฝันนี่ของยังมียังถ่ายวิดีโออยู่มาถ่ายได้บ่ปูหั่นเอามาโลดหั่นคือแค่นั้นแหละครับปูก็ลอยไปผมก็พอหันมาปุ๊บก็เห็นแต่คนหาปลาธรรมดา
อืม
แล้วก็เลื่อนขึ้นบ้านนะครับ อันนี้เป็นความฝันนะครับ เด้อ
จ้า
ครับสามสองขึ้นแปดคำ
ำผู้นั้นฟันยังบัดผู้นั้นฟันยัง
สามสองขึ้นแปดคำ
อะ บ่ได้ฝันจ้าเกียผมมีแต่นอน
ครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นความฝัน
วันนี้สิถามต่อเด้อจ้าเด้อ
ครับ
คือได้ข่าวว่ากุมารนำโชคไปหาขอกินหยังเกาะ
อ๋อ เมื่อนั้นบ่ครับ
จ้า
ฝันว่าผมสู่บนกับปู่นาคอยู่ลานถ้ำเด็กน้อยมาพวกขางผมสินะ
ค่ะ อืม
เลยกินฮอทดอก
โอ้อยากกินฮอทดอก
ลูกชิ้นฮอทดอกเนี่ยครับ
อืม
ผมก็เลยโทรมาหาพี่ฟู่ว่าว่ามากับยายยายตู่เนาะกับยายตู่เนาะ
อืมอืมกับเจโจเนี่ย
ครับเพราะว่า ไอ้น้ำกวนฮอทดอกมาให้กุมารแหน่ครับไปเขาความฝันผมอยู่กาฬสินธุ์นะครับ คือไปโคกขางมาอยากกินฮอทดอก อันนี้เป็นความฝันของเกษมนะครับ มีความผูกพันกันนะครับ เพราะว่าบางทีบางที่บ่ได้พอกันเนาะพี่ผู้
จ้า
เออ
ซึ่งว่านั่นอาจารย์เกษมมานอนอยู่ล้านถ้ำนี่ก็ฝันได้ทุกงวดเลยเดิเนาะค่ะเนาะ
อันนี้เป็นครับเป็นบางครั้งกับผู้ละคนก็จับจุดถูกนะครับซื้อโลกแน่ซื้อขึ้นแน่นะครับ พี่ผู้กับฝันอยู่เด้โอมบ่ได้ฝันเกี่ยวกับกุมารนี่ครับเออ
อืม
เออ แต่ว่า อันอาจารย์ฟู่นั่นบ่ได้ฝันแต่ว่า เอาตรงๆเลย
อ่าเอาตรงตรงๆเห็นช้า
เอาแบบแบบไหนคะ
จะๆเลยเอาแบบไหนเว้าสู่ FC เพิ่นฟังแหน่
ๆบ่กับมือตักมือพูนล่ะครับแต่มือลอยกระทงหมดละแล่นหยอกกันเล่นกันเล่นอ้อมล้านถ้ำอยู่แล่นมาฮอดใกล้ผมก็
อืม
โอ
ด่าไว้
้มือขึ้นลอยกระทงเจ้าอยู่ผู้เดียวนั่นบ่เหมาะ
ครับ ผมก็เลยได้ด่าไว้ห้วยว่าซั่นพากันแล่นกันแถบบ่เมื่อยบ่ว่าซั่น
อืม
เศร้าเมื่อยแน่บ่หยังว่าซั่น
เออ
สินอนก็บ่ได้นอนว่าตับตึบตึบตับตับอยู่ว่าซั่นบัดนี้ก็เลยเงียบไป
อืม
เงียบไปสิบ่ได้ถึง10นาทีแล้วครับ ซุ่มปูก็เลยเข้ามา แต่ว่าแม่นเพิ่นสิคงจักว่าปูสิมาก็บ่จักแล้วย่านถูกด่า
เพิ่นบอกเจ้าไปเปิดประตู
อ่า
คือคือเด็กน้อยอยากไปเล่นน้ำไปเที่ยวน้ำบ่ได้ไปพี่ผู้อยู่ผู้เดียวมา
อืม
เอออยู่ผู้เดียวก็สิแม่นว่าบ่ส่วนเพิ่นนั่นตัว
เออ
เออ
เรียนนั่นตัวบัดนี้
ไปลอยกระทงก็บ่ส่วนเนาะก็สิว่านั่นตัว
เพิ่นบอกเจ้าไปเปิดประตูมาเจ้าปิดประตูหัว
ครับ
ครับ ผมก็ล็อกไว้เบิดซุหม่องพุ่นล่ะแต่ว่าหังนอนก็บ่ได้อยู่ผู้เดียวเนาะ
ให้ว่าเพิ่น อืมนอนบ่ได้เลย คือเพิ่นนั่นเพิ่น
แล่นเล่นสวนหน้าสวนหลังเสียงเกิบบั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 บว้ายพากันมาหยอกกันหยังอยู่นี่สนุกแสดงว่าบ่มีผู้เดียว
อ่า
ต้องมีสองมีสาม
บ่มีบ่มีผู้เดียวหลายอยู่
เพราะว่ามื้อนั้นแม่น้อยออกจากลาน
เพิ่นสิมีหมู่
อ่าสิมีหมู่มาเล่นน้ำ
ถ้ำแล้วพ่อปู่บอกว่าสิไปล็อกประตูหัวไว้เพราะว่าเพิ่นสิมา
มีหมู่
แต่ว่าผมว่า
แล้วสินอนนะ
โอ้ยเลยสิบ่ให้กันรับกันนอนซะดอกก็เลยบ่ได้นอนเบิดคืนหรอวะ
แสดงว่ากุมารต้องมาบอก
จ้าเพิ่นเพิ่นมีขุดบอน
ตัวว่าปูมา เนี่ยมันมีฟุตบอลมีตะกร้อ
ขุดบอนสองหน่วยแล้วก็ตะกร้อ
เพิ่นก็สิพาหมู่
แม่ได้
เดี๋ยว
มาเล่น
ลูกบาศ
นี้
นั่นตัว
ลูกบาศหน่อยหนึง
เดี๋ยวนี้ได้ฮอดอันรถแมคโครบ่แม่นบ่เดี๋ยวนี้
โอ้มีหอดรถแมคโคร
ได้ฮอดสนามพร้อมเดี๋ยวเนี้
มีฮอดเนตรให้พร้อม
ได้ฮอดเนตรพร้อมเดี๋ยวนี้
เออ พอดีเห็นพ่อกระเทียมใส่กะติตะกร้อเก่งมันสิส่วนตีได้
อ่าพอดีแหละ
เออพอดี
บ่ครับนี่
สิส่วนพ่อเกษมมาเตะตะกร้อ
มาเฮ็ดสนามเตะตัวเฮาบัดนี้
เออ
สนามเตะตะกร้อกันแต่ว่าอั่นคือสรุปตัวเลขมื้อนี้นี่ อาจารย์เกษมไส้นี่ฝันว่า ปู่เขียนให้นี่ ปู่บอกให้เขียนเอานี่ตรงกับเลขปู่นาคเนาะจ้ะเนาะ
แม่นครับ แต่ว่ามันเป็นตัวครับ
ที่แรกผมผมตื่นขึ้นมานี่เอ้าเลข32มาแต่ไสเนาะผมพ่อผมมาเบิ่งคลิปปูเอ้าก็
เลขปูมันเป็นสองสาม มันเป็นสามสอง
ซื้อให้แน่
23ปูพ่อปูก็
อืม
ช่วงปูเพิ่นมาต่อไปนะครับ
เออนี่แหละครับ สำหรับเกษมใช้ฝันกันตัวตัวนี้แหละครับเพิ่นเขียนให้
ครับ
อืม คือบ่ชัด
แต่ว่าความหมายผู้ใดสิว่าจังใดก็ว่าคือว่า
ตานำเด้อ
เออ
ชัด
ขึ้น
ตีเอา
อ่ะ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 
แปดค่ำนี่ละ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเด้อขออนุญาต
เพิ่นสิบ่ให้เฮาเต็มร้อยดอก
อืม
เพิ่นก็สิให้เฮาอยู่ครึ่งร้อยล่ะ
อ่าให้เบิ่งแนวทางตัวเลขนะครับ
ทาง
เด้ออันนี้เป็นความฝันนะครับเนาะความฝันมาเราสู่กันฟัง
ทางนี้นำแน่ค่ะทางนี้นำแน่
อ่า เห็นชัดบ่ครับ
จ้ะ
พิจารณาเอาพี่น้องกันมักก็เอา
สาม
สามสอง
สามสองบ่
บ่มักก็ว่าครับสาม
ขึ้นแปดค่ำ
สามสอง
สาม
สอง
ขึ้นแปดข้าม
สองขึ้นแปดคำเด้อพี่น้อง โอ้ย ตรงกับเลขปู่นาค แต่ว่าอาจารย์เกษมไส้นี่ เจตูถือขาเก้างวดนั่นก็ย้อนอาจารย์เกษมไส้นี่แหละ
ครับอยู่นะครับเนาะ
เราฝัน
ค่ะ อืม
เราฝันเราฝันว่าปู่มาบอกว่าไข่
นี่เขามาอีกนะคะอาจารย์เกษมใจ
หกสิบหน่วย
อืม
หกสิบฟองเนาะ
มีแผงหนึ่ง
แต่ว่าลัทธิของเรานี่สิซื้อขึ้นซื้อลงเจตูก็เลยซื้อหาเก้าเก้าหา
ครับ
อืม
บัดนี้ก็เลยถือกจ้อย แต่ว่าผู้ฝันบ่ถือก
อืม ไห้มาสี่งวดกับบ่ถึงจักเที่ย
เออให้สู้งวด
ครับก็เลยก็เลยเป็นผู้ให้ซะก่อนครับอ่า
ผู้ฝัน ผู้ฝันก็ซื้อตั้งแต่หกสิบ
เออซื้อแต่หกสิบแต่ว่าเจตูซื้อขึ้นซื้อลงเจตูเลย
ครับ อืม
เพราะว่าลัทธิของเราเราฝันดีไหมเราฝัน เดี๋ยวนี้เจตูก็สิพิจารณาตัวเลขของเราอีกอยู่นี่
ครับให้ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ เด้อลอตเตอรี่เตรียมไว้ใบหนึ่งก็อาจบ่แน่อาจจะถือเป็นหกล้านหรือสิบสองล้านถ้าเป็นคู่กันนะครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ เด้อขอบคุณทุกท่าน
ครับกราบขอบพระคุณทุก
นะครับ
ขอบคุณค
ท่านนะครับเด้
จ้า
่ะ
อครับ
ให้โชคดีทุกท่าน
ขอบคุณค่ะ
ให้โชคดีสู้ขู่
นะครับ
สา
สุขคนโชคโชคมันมันๆ
เด้อ
ธุสาธุสาธุ
ครับผมสวัสดีคร
สวัสั
ค่
บ
ดีค่ะ
ะ
ครับ
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็เป็นสามสองขึ้นแปดคำนะคะ พี่น้องเด้อสำหรับแนวทางดีๆ จากเกษมไส้เนาะค่ะพี่น้องการเกษมชัยใจเกินร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ก็ไปพิจารณาเด้งนะคะพี่น้องเด้อพิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะสามสองขึ้นแปดคำเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ พี่น้องท่านใดมักกะจัดจวดจัดฟาดบึ้มเนาะค่ะถ้าบ่มักกะผ่านไปเนาะค่ะพี่น้อง ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะสนับสนุนรัฐบาลเนาะค่ะลอตเตอรี่อย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถ้ามักก็ลองหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพื่อโชคเพื่อหมานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้ในอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องปองปายเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะผู้ใดสกัดดาวรุ่งอีระบูพี่น้องค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ เด้อสวัสดีค่ะ